ครับ สวัสดีครับ ผมคองคนภูเก็ต รักพระครับ ครับ ผมจะมา บอกคลิปที่สอง ตอนที่ว่าไปชนท้ายรถสิบล้อแล้วก็คอหักครับ จากนั้นมาหลวงพ่อก็ไม่ ไม่เคยพูดให้อะไรกับใครอีกเลย เพราะท่านจะเป็นพระที่ว่าพูดจาไพเราะ คำพูดของท่านจะลงท้ายด้วยคำว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ทุกคำครับ หลวงพ่อบุญมาท่านเป็นพระที่ว่า พูดจาไพเราะมาก ครับ จากนั้น เมื่อพ่อท่านแดงท่านมรณภาพคนเพชรบุรีจึงจะมา แย่งท่านจากวัดแกโทให้ไปประจำวัดอยู่ณวัด ที่เพชรบุรีของวัดเขาบันไดอิฐ แต่ชาวบ้านวัดแกโทเขาไม่ยอม เขาก็เลย ไม่ให้หลวงพ่อไปยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมาจนหลวงพ่อบอกว่าท่านจะไม่ไปเพชรบุรีท่านจะ อยู่ณวัดแกโทจนท่าน ถึงแก่ วันที่ท่านต้องจากไปคือวันที่ท่านมรณภาพ ตอนนี้ สังขารของท่านก็อยู่ณวัดแกโท อยู่ในโลงแก้วครับ ครับ ถ้าใครอยากรู้อยากทราบก็มาดูได้นะที่วัดแกโทครับ นี่เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของ พระท่านแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ ครับปีสองห้าสองสอง ครับ บางทีโทรศัพท์ อาจมันไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยครับ ท่านเป็นพระที่ว่า พูดจาไพเราะมาก สมัยก่อนลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ครับโอเคครับ แค่นี้แหละครับ ตอนคลิปที่สองขอบคุณครับ ขอให้พระคุ้มครองทุกๆท่านที่รับชมครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยสวัสดีครับคองคนรักพระสวัสดีครับสวัสดี